สวัสดีค่ะ Pink Venom ของ BLACKPINK ได้รางวัล Best Music Video จากงาน สองพันยี่สิบสอง MAMA Awards กรี๊ด BLACKPINK สร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ โดยล่าสุด Pink Venom ของ BLACKPINK ได้รางวัล Best Music Video จากงาน สองพันยี่สิบสอง MAMA Awards ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีการชนะรางวัลและสถิติมากมายที่แอดจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย อย่างที่แอดเคยบอกข้างต้นนะคะว่า Pink Venom ของ BLACKPINK ได้รางวัล Best Music Video จากงาน สองพันยี่สิบสอง MAMA Awards เป็นรางวัลที่ สาม ของ BLACKPINK Shut Down ของ BLACKPINK อยู่ในอันดับที่ สิบแปด ในเพลงที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง และ Amazon Music เป็นเพลง K-pop เพลงเพลงเดียวในรายการ Money โดย Lisa มียอดขายเกิน สามจุดสอง ล้าน Shazam ขยายสถิติเป็นเพลง K-pop หญิงที่ Shazam มากที่สุดในประวัติศาสตร์ เพลง Money ของ Lisa เป็นเพลงที่ยาวที่สุดในชาร์ต K-pop Global Chart ด้วยระยะเวลา ห้าสิบเจ็ด สัปดาห์ในประวัติศาสตร์ Ice Cream ของ BLACKPINK และ Selena Gomez มียอดวิวทะลุ แปดร้อย ล้านครั้งบน YouTube Money ของ Lisa มียอดวิวบน YouTube มากกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ยังคงเป็นวิดีโอศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ผู้หญิงที่มีคนดูมากที่สุดในปีนี้ แม้จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ศิลปิน K-pop ที่สตรีมมากที่สุดบน Spotify โดย BLACKPINK อยู่ในอันดับที่ สอง ด้วยยอดสตรีม แปด ล้านยี่สิบเจ็ด สตรีมค่ะ เพลงกลุ่ม K-pop ที่มียอดสตรีมมากที่สุดบน Spotify ปล่อยเพลงออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง โดยอันดับที่ BLACKPINK Pink Venom ยอดเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ล้าน อันดับที่ สอง คือ Yes to Come ยอดเพิ่มขึ้น หกหมื่น อันดับที่ สาม คือ Shut Down ยอดเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้าน ศิลปิน K-pop หญิงที่มีรายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ดิจิทัลของจีนโดย BLACKPINK อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ทำรายได้ เจ็ดสิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเยน โดยโรเซ่อยู่ในอันดับที่ สี่ ทำรายได้ สิบล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันเยน และลิซ่าอยู่ในอันดับที่ แปด ทำรายได้ สี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเยน และที่สำคัญเลยนะคะ แอดยินดีกับสาวๆ BLACKPINK กับรางวัล Best Female Group ในงานประกาศรางวัล MAMA Award สองพันยี่สิบสอง สมมงกับคุณภาพของงาน ไม่ได้ไปร่วมงานแต่ตามไปให้กำลังใจสาวๆ World Tour ได้นะคะ วันนี้ลอนดอนซะด้วยแต่ละคำค่ะ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะทุกอย่างสมมงที่สุดแล้ว ไม่มีใครต้านพวกชีได้ เพราะตำนานเราสร้างได้ทุกวันและทุกครั้งที่ปล่อยผลงาน ตัวแม่เท่านั้นและหากใครสงสัยว่าทำไม BLACKPINK สมมง Best Female Group สองพันยี่สิบสอง ปารูปนี้ไปคงจบเนาะ และนี่ค่ะก็เป็นข่าวสารอัปเดตที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ